สวัสดีครับ วันนี้เดินออกกำลังกายเข้าไปดูน้ำตกนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูน้ำตกสิครับว่าแห้ง มากไหมนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าปลายเดือน เข้ากลางเดือนท่านผู้ชม กลางเดือน มิถุนายน จะเดินเลาะชายป่านะครับ ป่าดิบชื้น วันนี้เดินออกกำลังกายช่วงหกโมงตรงนะครับตอนนี้ก็เวลาก็เข้าไป หกโมงครึ่งนะครับประมาณ เดี๋ยวเดินลัด เข้าไปทางนี้ วันนี้อากาศรู้สึกว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนก็ไม่ตกมา สามอาทิตย์ คือมืดครึ้มอย่างเดียวนะครับแต่ฝนไม่ตก พอช่วงตอนบ่ายๆ ท่านผู้ชมร้อนร้อนมากๆ ตรงนี้เป็นลาน กางเต็นท์ ท่านผู้ชม จะมีคนพักครับนู่นเต็นท์ ยางนาท่านผู้ชมนู้ ยางนาตรงนี้มีหลายต้นนะครับยางนานี่เป็นไม้ ห่วงห้ามประเภทกอเลยนะครับ ที่ผ่านมานะ แต่สมัยนี้ ผมไม่ทราบนะครับยางนา ยางนานี้จะอยู่ทั่วไปนะครับแถวภาคกลางก็อยู่ แต่อยู่ภาคใต้ก็เจริญเติบโตเร็วมาก ตอนนี้ก็ทางขึ้นน้ำตก ก็จะ เลาะ ป่าดิบชื้น สวัสดีครับ
งานพระเจ้าเลยนะ
อ่ากลับบ้านแล้วเหรอ
ครับวันนี้นาวิใจเหลนตานาวิเดินเกิดเกินตื่นไม่มาตึงก็ไม่ใช่
อ่าหวัดดีหวัดดีเออ ไม่ปือ ตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติท่านผู้ชม วันนี้มาอัปเดตช่วงเช้าๆเดินออกกำลังกายนะครับวิ่งบ้างเดินบ้าง มาครับท่านผู้ชมมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ นี่ ก็ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาท่านผู้ชม จะได้ยินเสียงน้ำ ตอนนี้ ข้างในนี่จะมี การถ่ายทำภาพยนตร์นะครับจะมีอุปกรณ์ต่างๆเช่นอาจจะมี กองทรายอาจจะมีเหล็กอาจจะมีอุปกรณ์การถ่ายทำนะครับตั้ง เต็มไปหมดนะครับ ถ่ายทำเป็นเดือน ภาพยนตร์ระดับ โลกนะครับ ก็ถือว่าเป็น ยักษ์ใหญ่ ที่มาถ่ายทำนะครับนี่ นู่นน้ำก็ยังมีให้เห็นนะครับคลองตูน ตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางขึ้น น้ำตก ก็เดินไปอีกประมาณ สามร้อยเมตรนะครับสามร้อยเมตรก็จะถึง อันนี้เป็นป่า ดิบชื้นสองข้างทางท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นไม้ไผ่โปะ ไม้ไผ่โปะนี่จะอยู่ ทั่วนะครับแถวภาคใต้นี่แล้วก็แถวภาคกลางก็มีนะครับไม้ไผ่โปะแต่ว่าส่วนมากจะ มีภาคกลางนี่จะมีไม้ไม้ไผ่นวลนะครับที่แตกต่างไปไม้ไผ่นวล ไม้ไผ่ หลามข้าวเหนียวนะครับ ที่มีกอใหญ่แล้วก็มีหนาม ภาคกลางก็ถือว่าเอาไป เอาไปเป็นไม้เศรษฐกิจไปเลยนะครับไม้รวก ไม้ข้าวหลามไม้ข้าวหลามที่เขาไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ ที่พาไปหลามข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ทำไม้ลำแต่เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่า มีการห่วงห้ามนะครับในพื้นที่อนุรักษ์จะไม่ค่อยมีกันครับ สมัยก่อนนี่เต็มเลยครับ ก็เป็น เศรษฐกิจเลยทีเดียวไม้ไผ่ ที่ภาคใต้นี่ถ้าจะเปรียบเทียบก็มีไม้ไผ่ปุมีไม้ไผ่ ที่ไปทำ ฝาบ้านฝากระท่อมนะครับนี่ ลำแก่ๆแล้วก็เอาไปทุบๆแล้วก็กั้นฝา กระท่อม หัวไร่ปลายนานะครับได้ ตรงนี้เป็นจุด จักจั่นงวงกระเรียงนะครับนี่ เพราะว่าตรงนี้มีต้นไม้สมอวิเภกอยู่ แต่ใครที่โชคดีมาก็จะเห็นนะครับ แต่มาช่วงเช้าๆอย่างนี้คงจะ ไม่เห็นนะครับ ส่วนมากจะเกาะอยู่สองถึงสามตัว วันนี้ยังไม่มานะครับยังยังไม่มาส่วนมากจะเกาะแถวลำต้นแถวนี้นะครับนี่ จักจั่นงวง ไม่มีท่านผู้ชม ก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ป่าดิบชื้น ท่านผู้ชมนี่สองข้างทางเลย เป็นพื้นที่อนุรักษ์อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา อยู่ตั้งอยู่ที่ บ้านห้วยโต้ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ เพื่อไม่เสียเที่ยวนะครับท่านผู้ชม เดินขึ้นมาดูสักหน่อยนี่ยางอะไร ยางน้ำมันหมูท่านผู้ชมนี่ ต้นยาง ต้นยางนี่ก็ถือว่าอยู่ ทั่ว เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูบนน้ำตกใกล้จะถึงแล้วนะครับ หอบครับท่านผู้ชม สวก็เป็นแบบนี้นี่ทางก็มีแต่ก้อนหิน ขรุขระนะครับ นี่ทางด้านนี้ก็เป็นป่าดิบชื้น ป่าดิบชื้นท่านผู้ชม ต้นพลต้นไม้ยาง ถ้าพูดถึงเรื่องไม้ไผ่นะ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าให้เปรียบเทียบหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รายละเอียดจะต้องไปดูในรายละเอียดนะครับในต้นไม้ของแต่ละภาค ก็ต้องขอ ใช้เวลานิดนึงท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะได้บอกพันไม้แต่ละภาค เพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ก็ที่เห็นกันชัดๆนะครับก็ เป็น ภาคใต้นี่ส่วนมากจะเป็นป่าดิบชื้น ท่านผู้ชม หรือว่าป่าดงดิบนะ หรือว่าป่าดิบเขา แถวภาคกลางก็มีนะครับป่าดิบเขาป่าสนอะไรประมาณนี้ ถ้าเปรียบเทียบนะ แต่ว่าป่าแถวนู้นเป็นป่าเบญจพรรณก็ถือว่าเดินสบายมีไม้ไผ่มีไม้ ยืนต้น มีไม้สัก แต่ที่นี่ไม่มีนะครับถ้าเป็นป่าลักษณะนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นต้นยาง ต้นไม้ที่มีพืชเศรษฐกิจเช่นตะเคียนทองอะไรประมาณนี้ ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแม่นะครับนี่ก็ขอระวะสาธุ ศาลเจ้าแม่เขาพนม นี่ครับน้ำตกห้วยตู้ นี่ เราก็จะเห็นลำห้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาอัปเดต น้ำตกห้วยโต้ นี่ครับตอนนี้เขาทำ ฉาก ทำฉากไปถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์ต่างประเทศท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นทางที่เดินสบายนะครับ ปูพื้นเรียบร้อย ได้ยินเสียงน้ำแล้วไหมครับท่านผู้ชมนี่ <laughs> น้ำตก มีไม่มาก นี่ครับเดินลงแล้วนะครับถึงน้ำตกแล้ว วังชก ท่านผู้ชม วังชก นี่เดือน มิถุนายน พฤษภามิถุนาของเดือน มิถุนานะครับนี่ น้ำมีเท่านี้ครับนี่ เพราะว่าฝนไม่ตก ที่จริง ฝนน่าจะตกแล้วนะครับเดือนนี้ แต่ว่าฝนไม่ตกหลายอาทิตย์แล้ว ครับท่านผู้ชม บางช่วงบางตอนเขา ที่เตรียมฉากที่จะถ่ายทำภาพยนตร์เขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับไม่ให้ห้ามถ่ายรูปนะครับ บางช่วงบางตอน เดี๋ยวเดินลงบันไดมาตรงนู้นท่านผู้ชม ลงจากทางนู้น เดี๋ยวเดินไปดูพันไม้หน่อย ท่านผู้ชม นี่น้ำก็แห้งนะครับนี่ ชายป่านี่ท่านผู้ชมก็เลยเห็น ป่านะครับ ป่าดิบชื้น โอ้ตรงนี้ก็ต้น แคชานชัยท่านผู้ชมนี่ แคชานชัย เกาะอยู่ริม ริมก้อนหินนี่ท่านผู้ชม รากแก้วนะครับรากแก้วนะ แล้วก็กลายมาเป็นรากแขนงท่านผู้ชม เนี่ยถ้าศึกษาเรื่องรากไม้นะครับตรงนี้มีให้เห็นชัดเจนเลยท่านผู้ชม ลำพูป่านะท่านผู้ชม ลำพูป่า นี่ก็เป็นทางไปไปน้ำตก สองข้างๆลำห้วยนะครับก็เป็นป่าดิบชื้นครับท่านผู้ชม บรรยากาศนี่บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับหกโมงเช้าหกโมงกว่าๆนี่บรรยากาศประมาณนี้นะครับ น้ำก็อยู่แค่นี้แหละครับนี่ <laughs> ท่านผู้ชม น้ำไหลอยู่แค่นี้ ที่เหลือก็เป็นก้อนหิน เดี๋ยวเวลา ฝนตกให้สัก ชั่วโมงสองชั่วโมงท่านผู้ชมน้ำก็จะ ออกมาเต็มลำห้วยนะครับ ชมก้อนหินไปพลางๆนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม ชมก้อนหินไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวมาอัปเดต วันนี้ออกกำลังกายก็ใช้ ช่วง เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับนี่ นี่ก้อนหิน นี่ครับนี่ นู่นน้ำตกเห็นไกลๆท่านผู้ชม น้ำตกห้วยตู้ นี่ครับปออีเก้ง ไม้เนื้ออ่อน ปออีเก้ง หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าไม้ขี้หนอน ท่านผู้ชม ชมก้อนหิน ท่านผู้ชม ชมก้อนหินไปพลางๆ เนี่ยริมลำธารริมน้ำตกนะครับหน้าน้ำตกก็จะมีไม้ที่ใหญ่โตนะครับ ไม้อะไรเดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย อันนี้บังแล้ว ไม้เติมท่านผู้ชมนี่ ไม้ไม้เติม นี่ก็เป็น ไม้เนื้ออ่อน ที่ขึ้นอยู่ริม ลำห้วย ริมน้ำตกท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่เขามากวาดใบไม้ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชมก้อนหินชนน้ำตกช่วงเช้าเช้า <laughs> นี่ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชม ให้ลุงสะวิสห์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วางสามหาบนะครับบอกนี้ วังสามหาบ ท่านผู้ชม นี่ครับวังสามหาบ วังนี้ชื่อวังสามหาบท่านผู้ชม วังสามหาบนี่ประวัติความเป็นมาสมัยก่อนนู้นนะครับหลายปีแล้ว เขาบอกตรงนี้เป็นเป็นวังที่กว้างนะครับแถวนี้จะไม่เล็กขนาดนี้นะเป็นวังกว้าง สมัยที่ ยังมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ จากเมืองกระบี่เข้ามาก็ยังไม่มีถนนลาดยางนะครับเป็นทางเกวียนเข้ามา เพราะนั้นเป็นป่าดิบชื้นทั้งหมด สมัยก่อนก็ช้างลงนอนได้นะครับ ปลาชุกชุมมากนะครับชาวบ้านเขาจับไปได้สามหาบนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าสามหาบแบบไหนต้องหาบกลับบ้านนะครับ ไม่ใช่โคนนะครับ <laughs> หาบ หาบกลับบ้านสามหาบ ก็เลยตั้งชื่อว่าวังสามหาบประมาณนี้ครับ ที่เขาเล่าสู่กันฟัง ตรงนู้นก็เป็นวังดอยปรงจงลอยนะครับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ดอยปรงจงลอย ด้านบน หลังจากวังนี้แล้วก็จะไปชั้นบนนู้นนะครับวังเทวดาแต่มองไม่เห็นนะครับก็ประมาณนี้ น้ำตกห้วยตู้ ขอบคุณ ที่กดติดตามท่านผู้ชม นี่คือน้ำตกห้วยตู้ วันนี้เดินออกกำลังกายถึงน้ำตกเลยนะครับก็ระยะทางประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับไม่ไกล ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับช่วงหกโมงกว่าๆนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ก็คงขอจบคลิป น้ำตกห้วยโต้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ลุงสะวิสห์ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย